ลงตัวว่างานนี้เล่นเพลงนี้ มันโอเคไหม งานกลางแจ้งต้องเล่นสคริปต์นี้ งานในผับเล่นอีกสคริปต์หนึ่ง งานภายในก็เล่นอีกสคริปต์หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ กว่าเราจะลงตัวในโชว์ กว่าพี่บอยจะเลือกเพลงมาแล้วก็เข้ากับเข้ากับโชว์ได้โอ้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่านักดนตรีจะแกะจะเล่นนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่า เล่นแต่อันเดิมๆร้องแต่อันเดิมๆนะครับ ก็เลย คนที่เขามาดูเป็นหลักพันหลายพันน่ะ เขา เขาตั้งใจมาดูศิลปินไม่ว่าจะ <coughs> ร้องเพลงอะไรเล่นเพลงอะไรพูดว่าอะไรเขาก็มีความสุขนะครับ แต่ว่าคนบ่บ่มัก ว่าบ่ม่วนกะ กะเขามาเบิ่งกันจนจบไลฟ์พุ่นละ ขึ้นนี่ก็ได้ บางคนก็มีแบบไลฟ์มาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าไลฟ์แบบนี้ไม่ต้องไลฟ์ดีกว่า ยืนทำไมต้องไปยืนตรงนั้นทำไมต้องไปยืนตรงนี้ทำไมไม่ไปยืนข้างหน้า เมื่อคืนนี้แอดมินไลฟ์อยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบกว่านาทีนะครับ โดยที่ไม่มีขาตั้งไมค์นะครับ ในส่วนตัวมีนะครับมีขาตั้งไมค์แต่ว่าผมไม่ให้ใช้เพราะว่า เพราะว่า มันเกะกะ คนมันเยอะถ้า เราก็ต้องให้กำลังใจทางศิลปินเราด้วย แอดมิน ในเพจต่างๆที่เข้ามาไลฟ์ให้พวกเราดูนะครับโชว์แต่ละโชว์บอกว่ามันอันเดิมๆเนี่ยผมอยากจะบอกอยู่ว่า แต่ละงานเนี่ยสคริปต์ผมเปลี่ยนผมเป็นคนเปลี่ยนสคริปต์แล้วก็กับนักดนตรีสคริปต์เราจะสลับเพลงเรื่อยๆนะครับสลับเพลงช่วงแรกจะเป็นเพลง <coughs> ประจำตัวของศิลปินเปิดตัวนะครับ หลังจากนั้นมาก็จะเป็นเพลงฟรีสไตล์ละ สลับแล้วแต่วันนี้พี่บอยอยากร้องเพลงนี้ น้องแอนอยากร้องเพลงนี้ อ่าเราก็สลับผมจะเขียนสคริปต์แล้วก็ส่งให้น้องแอนให้พี่บอยเลือก ไม่วันนี้ไม่อยากร้องเพลงนี้เอาเพลงนี้มาใส่ได้ไหมอาจารย์ ผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้ นักดนตรีก็เตรียมเปลี่ยนสคริปต์เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะครับ กว่าจะเป็นโชว์ไอ้ที่ไหนไหม ที่ออกมาฟ้อนเกี่ยวกันนะไหม คือกว่าจะมาเป็นตัวนี้ได้เนี่ย เรา เราลอง ลองเอาผมก็ลองพูดว่า มันดนตรีมันมันเป็นตะฟ้อนเกี่ยวกัน แล้วสองคนเขาก็ ผมไม่ได้พูดนะคือพี่บอยกับแอนเนี่ย เพิ่นฟ้อนเกี่ยวกันเอง ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย น่าทำเว้ย น่า น่าเอามาทำผม